นี่ ขอบใจมากนะ
ครับผม ผู้กองครับ ผมว่านาฬิกาข้อมือมันไม่เข้ากับชุดนะครับ
ฉันตัดสินใจของฉันเองได้ไม่เกี่ยวกับนาย
ผู้กองครับ มันว่าอะไรผู้กองมาครับ ให้ผมจัดการนะครับผู้กองครับ
ไม่มีอะไรค่ะ ไม่มีอะไรจริงๆค่ะ
ไม่มีนะครับ
ค่ะ ไปกันเถอะค่ะ
พี่พันธุ์
เอาสี่วัน
โอ้ยหนูนึกว่าพี่พันธุ์จะเบี้ยวหนูซะละนี่เดี๋ยวเราเข้าไปในงานกันมะข้างในกำลังสนุกเลยนะพี่พันธุ์
ในงาน
อืม
ไม่เอาอะไม่เข้าไปเดี๋ยวผู้กองเห็น
เห็นก็จำไม่ได้หรอกนะเพราะว่าหนูอะกำลังจะพาพี่พันธุ์ไปแปลงร่าง
แปลงร่าง
อืมไป
เอาไอเดือนไอเดือน
เอ
แน่
อข้าวเกือบจะโดดถีบหน้าเองให้หายไปแล้วเนี่ย น้อยเสื้อใหม่ของข้าทั้งชุดเองนั้นเอาใส่ออกงานซะเนี่ย
เอา ข้าจะรู้ไหมล่ะเนี่ยก็ไอ้ซี่วันมันเอามาให้ข้าไส้เนี่ย เอาถ้างั้นเองเอาของเองคืนไปเอา
เฮ้ยหยุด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 
จะบ้าเหรอนะ
เองจะมาถอดอะไรตรงนี้น่าเกลียดตายชัก
อืม
คนเยอะ
พี่เดือนครับพี่เดือน
หืม
โอเคเดี๋ยวจัดให้ เฮ้ย
ฮะ
เจอกันข้าขอตัวไปทำงานก่อน
ได้
คุยกันนะเว้ย
เจอกันเจอกัน
หืม อะไรพี่พันธุ์
เปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไร
พี่พันธุ์เราออกไปเต้นรำกันดีปะ
เต้นไม่เป็น
ไปเถอะนะพี่พันธุ์รู้ว่าไม่ชอบบอลลูนแต่ว่าเดี๋ยวเขาจะมีเพลงจังหวะเร็วกว่านี้ นะไปเถอะปะ
ไม่เต้นเฮ้ยไม่เต้น เต้นไม่เป็น
ก็นี่ไงเต้นตามอย่างนี้ เดี๋ยวเธอ แค่นี้เอง
เนี่ย เนี่ย
ใช่ พี่พันธุ์นี่
ฮะ ก็เต้นไม่เป็นนี่
ก็เต้นดีๆสิ
สุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่ามัวอะไรคิดร้อนใจไปเปล่า เกิดมาเป็นคน อดทนเถอะเรา อย่ามัวสงสารทุกคนเราทนมัน โลกคือละคร อย่าเอาวเลย สุขทุกข์ยังเคยรักและเป็นเช่นกัน ปล่อยไปตามบุญ และกรรมบันดาล อย่ามัวสงสารยิ้มสู้มันไกล เชิญสำราญรวมเบิกบานดวงใจ ลืมทุกข์ไป ทำให้ใจ เริ่มรื่น สุขกันจะดี อย่ามัวรีรอ อย่าทำหน้างอยิ้มนิดพอใจชื่น ชีพจะดำรง อยู่คงคืน ต่ออายุยืนยิ้มนิดเดียวให้ชื่นใจ โลกคือละครทุกตอนต้องแสดงทุกคนทนไป อย่า อะไรยื้อกันสู้ไป จะได้สบายสุขกันเถอะเรา เศร้าไปทำไม อย่า
เร็วสิวัน
พี่พันธุ์จะรีบไปไหน
ก็ไปเปลี่ยนชุดไง
อ้าวไอ้พันเอ็งจะรีบไปไหนวะ
เอ้า ก็ไปเปลี่ยนชุดแกอ้อมนี่ไง
หยุดหยุดหยุดยังไม่ใช่ตอนนี้ เอ็งรู้เปล่าว่าท่านประธานน่ะเขาจะให้เอ็งไปเต้นให้ดูอีกรอบนึง
ไปเต้นอีก
ใช่
ไม่เอาแล้ว
พี่พันธุ์พี่พันธุ์พี่พันธุ์ นะพี่พันธุ์นะเพื่อชื่อเสียงโรงแรมเรา อีกรอบนึง
มันไม่ใช่อาชีพของพี่
ใช่
เนาะ
เอ็งต้องไปนะเว้ยเพื่อชื่อเสียงของเพื่อนและน้องแก
ถูก
ไม่ไป
พี่เดือน
ตายเฮ้ยเดือนปล่อยนี่วันปล่อยเฮ้ยปล่อย
ไปเถอะ
เร็วเร็ว
ปล่อย
พันเร็ว
สี่วันปล่อยเดือนปล่อยแกเราอยู่นี้นะฉันจะเรียกแกเอง
อะไร
เดือนไอ้
ทำไมอะ
เต้นแล้ว
เดี๋ยว
เต็มเลย
พี่พันนี่
และโอกาสนี้นะครับขอเชิญคู่เต้นเลยนะครับ
Bop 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 bop, tutti frutti, oh Rudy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 . Bop bop loo bop bop bop. I got a gal, her name's Sue. She knows just what to do. I got a gal, her name's Sue. She knows just what to do. I've been to the east, I've been to the west. She's the gal that I love best. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, ooh, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy. Bop bop loo bop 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 bop. I got a gal, her name's Daisy. She almost drives me crazy. I got a gal, her name's Daisy. Almost drives me crazy. She's a real gone cookie, yes sirree. Pretty little Susie is the gal for me. Tutti frutti, oh Rudy, tutti frutti, oh Rudy, ooh, tutti frutti.
และต้องขอเชิญคู่เต้นรำนะครับขึ้นมารับของจากท่านประธานด้วยครับ
ต้องขอขอบคุณมากนะที่ได้กรุณามาเต้นให้เราชมอีกครั้งหนึ่ง
ผมครับ
ขอบคุณครับ
ผมครับผม
แต่ว่าพ่อหนุ่มจะไม่ถอดหน้ากากให้เราได้ดูหน้าค่าตาสักหน่อยแล้ว
เรื่องนี้ผมคงต้องขอท่านไว้สักเรื่องหนึ่งนะครับท่าน <laughs> ด้วยหน้าตาอันหล่อเหลาของผมแล้วนะครับ พ่อผมเขาเลยสั่งไว้ว่าถ้าเกิดไปงานที่ไหนแล้วมีผู้หญิง หน้าตาดีๆเกินสักสองคนอย่างนี้นะครับเขาให้หาอะไรปิดหน้าไว้ครับเพราะกลัวว่าผู้หญิงในงานจะกรี๊ดสลบตบกันกระจายครับท่าน
สนุกเหลือเกินเอาขอบคุณมากเอาเชิญครับเชิญครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ไป
เอาละครับทุกท่านขอเชิญตามสบายเลยนะครับเต้นกันอย่างให้สนุกเลยนะฮะ
Bop bop loo bop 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 bop, tutti frutti.
เชิญครับผู้กองครับ <laughs> กลับบ้านดีๆนะครับ
ค่ะ
<laughs> ผู้กองครับผู้กองครับ
ค่ะ
นั่นดูสิครับผู้กองครับดู โอ้หลับ นี่พ่อขับรถ
ครับผมอ๋อ เลิกงานกันแล้วครับผม
เลิกตั้งนานแล้วนะฉันนึกว่าแกจะรออยู่ที่รถซะอีก
ก็ไม่เห็นผู้กองเขาบอกว่าเลิกกี่โมงใครจะไปรู้ครับผม
นี่จะมาเถียงครับ
คือ ผมไม่ได้เถียงนะครับก็แค่จะพยายามอธิบายครับผม
ใจเย็นๆนะคะ นี่ไปล้างหน้าล้างตาปะ
ไม่เป็นไรครับผู้กองจะกลับเลยใช่ไหมครับ
กลับบ้านฉันที่กรุงเทพไม่ใช่เลย
อ๋อครับผมเชิญครับผู้กอง
เนี่ย แล้วส่งผู้กองกลับบ้านดีๆด้วยเข้าใจไหม
ครับผม สุดชีวิตครับเชิญครับผู้กอง เป็นแต่เนอ คือ ผู้กองมองผมทำไมครับ
กินข้าวหรือยังอ่ะ พอดีฉันลืมให้เบี้ยเลี้ยงนาย
แม่ไม่เป็นไรหรอกครับผู้กอง แค่ผู้กองเป็นห่วงไอ้พันก็อิ่มแล้วครับ
บ้าไม่ต้องมาพูดเล่นกับฉันนะฉันไม่ใช่เพื่อนนาย
ผมไม่ได้พูดเล่นนะครับผู้กองผมพูดจริงๆ ก็ผู้กองโกรธเลย
โกรธโกรธมากโกรธง่ายแล้วก็หายยากเพราะฉะนั้นไม่ต้องมากวนโทสะฉันได้เป็นดี นี่ เมื่อตะกี้นี้ได้ไปดูเขาเต้นรำมาหรือเปล่า
แล้วผมจะเข้าไปดูทำไมครับผม เต้นไม่เป็นครับแค่เดินได้ก็เก่งแล้ว
ไอ้ผู้ชายที่มาเต้นโชว์เนี่ยนะ รูปร่างหน้าตาคล้ายๆกับนายแต่ฉันเห็นไม่ค่อยถนัด
แล้วไงครับผู้กอง
ฉันเห็นทีแรกนะก็คิดว่าต้องเป็นนายแน่ๆ
มัน แล้วมันจะเป็นผมได้ยังไงครับผู้กอง ผมเข้าไปไม่ได้หรอกผมรอผู้กองอยู่ที่รถเนี้ยแหละ
แล้วเมื่อตอนกลางวันฉันออกไปกินข้าวข้างนอกก็เจอผู้ชายคนหนึ่งหน้าตาเหมือนนายเดะเลยแล้วอยู่ดีๆเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้
อ่า หน้า ผม แม่ ผู้กองนี่มันชักยังไงยังไงอยู่นะเห็นอะไรเห็นใครก็เป็นหน้าไอ้ผันไปหมด มันแปลกนะ
นี่อย่ามาทะลึ่งกับฉันนะ แปลกก็แปลกแต่ฉันเห็นของฉันจริงๆอ่ะ แต่ช่างเถอะ คนอย่างนายคงไม่ไปทำอะไรอย่างนั้นหรอก
แล้วถ้าเกิดผมทำได้ล่ะครับ
ก็แสดงว่าที่ฉันเห็นทั้งสองที่ก็คือนายใช่ไหม นายพันคือนายใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
พลทหารพันตอบฉันมาเดี๋ยวนี้นะ
ผมจะตอบอะไร
ว่ายังไงนายพัน
ก็จะไปว่ายังไงได้ล่ะครับก็นี่ตั้งแต่ตลอดทางมานี้ผู้กองว่าผมอยู่คนเดียวเลยนะครับเนี่ย
นายไปเรียนเต้นรำมาจากที่ไหน
จะ บนหลังควายมั้งครับ
แล้วผู้หญิงที่เต้นด้วยกันเมื่อกี้ใคร
ผู้กองอยากรู้เหรอครับ
ท่าทางดูสนิทสนมกันจริงๆเลยนะ นี่ถามจริงๆเหรอถ้าเมียนายเขาไม่เห็นเข้าอ่ะเขาจะรู้สึกยังไง
ทำไมครับมันจะหึ่งผมไงครับ
ใช่สิ
ก็แค่เต้นกันเฉยๆมันจะมาหึ่งทำไมล่ะครับผู้กอง
หึงสิทำไมจะไม่หึงนายนี่ไม่รู้เรื่องอะไรนะไม่รู้หรือไงว่าคนเราวันที่รักกันเนี่ยมันจะเกิดความรู้สึกหวงแหนซึ่งกันและกันหรือที่เรียกง่ายๆว่าหึงอ่ะ
แล้วผู้กองเคยหึ่งไงครับ
ไม่เคยอ่ะเอ๊ะทีนี้นายจะมายอกย้อนถามฉันทำไมพลทหารพันจำเอาไว้เลยนะว่าฉันเป็นผู้กองแล้วนายเป็นพลทหารไม่ต้องมาลามปามใส่ฉันเข้าใจไหม นี่ฉันถามว่าเข้าใจไหม
ก็ เข้าใจครับก็กำลังท้องอยู่เนี่ยว่าผู้กองคือผู้กองผมคือพลทหารผู้กองคือผู้กองผมคือพลทหาร
ไอ้หนูแดงลูก
ลูก
แดง
ลูกจ๋า
ถึงบ้านแล้ว
ลงมาค่ะลูกระวังนะคะระวัง
คุณพ่อคุณแม่
ระวังค่ะลูก
ระวังลูก
โอ้ยสวยจริงๆไหนกอดทีสิ
โอ้ย
ลูกแม่สวยสุดๆเลย
มันก็สวยดีหรอกนะ แต่ พ่อว่ามัน เปิดข้างบน เยอะไปมันน่าจะ มีอะไรปิดหน่อยอะนะ
ก็ชุดมันมาแบบนี้ค่ะจะให้ปิดยังไงอะคะ
ไป เข้าบ้านดีกว่าไป
แล้วผมครับ
เอ็งก็กลับไปสิ
แล้วพรุ่งนี้ครับผม
พรุ่งนี้ก็มาสิทานข้าวก่อนแล้วค่อยมานะ
เราต้องแต่งชุดเครื่องแบบทหารนะครับ
แต่ง
ชุดเดิมนี่นะครับ ไม่ ผมได้รับแจกมาชุดเดียวครับผม
แจกชุดเดียวก็ใส่ชุดเดิมนี่ไปแหละ
ท่านแม่นแย่เลยครับ
คุณพ่อคะคุณพ่อช่วยเบิกชุดให้นายพันเพิ่มอีกสักชุดสิคะ
ก็ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อสั่งให้ ไประ
วังนะ
แล้ว ถุงเครื่องแบบทหารของท่านผู้กองครับ
เอาเข้าไปเก็บในบ้านแล้วก็ไปซะสิ
ครับผม
โอ้ยระวังนะคะลูกค้าโอ้ยระวัง
ไประวังลูกระวัง
สวยมากวันนี้
แกจะมาตามฉันทำไมฮะ
ไม่ได้ตามท่านครับแต่ถุงเครื่องแบบของผู้กองครับ
ข้าถือไปเองได้ ส่วนเองกลับไปได้แล้ว
ครับผม
เฮ้ยไอ้พัน
ครับท่าน
นี่มันรถข้า เอ็งอะเดินกลับไปสิวะ
อ๋อ รถท่าน
ทะลึ่งเดี๋ยวพ่อขังลืมเลย
ครับผมเดินครับ
แม่ สุขจริงๆเลยนะเองเนาะ เฮ้ย เป็นไงบ้างวะ ฮะ
น่าอิจฉาโคตรๆเลย
โอ้ยอยากเป็นเองจริงๆบักพันเอ้ย
นะดูมันดูมันนอนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่มีความสุขสีท่าหมั่นไส้พวกเรา บุกมาเลยดีกว่า
ดีมาก
ลบไม่ได้ขึ้นมาเลย
เล่นอะไรกันวะ ทหาร ตั้งวงเล่นคอนเสิร์ตกันหรือไงฮะ ลายพัน
ครับผม
ทำไมต้องมาอยู่ข้างล่างกันฮะ
ผมตกเตียงครับ
ตกเตียง
ครับผม
สงสัยจะไม่เคยนอนเตียงซะละมั้งนี่ เอางี้แล้วกัน คืนนี้เองก็นอนข้างล่างแหละ แต่ ห้ามใช้หมอนห้ามใช้ผ้าห่มห้ามใช้ที่นอน นอนข้างล่างจนถึงเช้าเลยเข้าใจไหม
ครับผม
อ่ะ แล้วบอกให้นอนทำไมไม่นอนคนอื่นถ้าไม่นอนก็เดี๋ยวออกไปวิ่งรอบเรือนนอนนะ
กุดไหนครับ
นอนซะนอน ถึงเวลานอนก็ต้องนอน ไอ้พัน
ครับผม
แกก็นอนด้วย
ครับ
ไม่เคยสักนิดจะอินเทรนด์ไอเราน่ะรู้เราเป็นแต่เนอ แต่กับเธอหมดหัวใจ ให้ไปหมดแล้ว ถ้าเธอไม่รักก็ตามใจ ไม่ต้องมาแกล้งลวงใจคุณเปิ้ล ชมยัง
น้ำปฏิบัติ สะบัดแขนสะบัดแขนให้ตึงๆคมๆหนักๆทหารทั้งหมด แถวหยุด กลับหลังหัน อย่างนี้ไม่ได้เรื่อง เอางี้แล้วกัน วิดพื้น50 ที เตรียม50 ที ปฏิบัติ อยู่ครับ ผู้กอง เอาทั้งหมดหยุด จัดแถว หมดแถว ตรง นิ่ง พลทหารพัน
ครับ
ออกมาหน้าแถว ผู้กองชีวีผ่องให้แกไปพบที่บ้านเดี๋ยวนี้เลยว่ะ
แล้วให้ผมไปอย่างนี้เลยครับผมยังไม่ได้อาบน้ำอาบท้าอะไรเลยครับ
รีบอาบก็รีบไปสิ
ครับผม
รีบไปเลย
ครับผม
เจ๊กหล่อที่ได้
ข้าวต้มมาแล้วค่ะคุณค่ะ
ดีดีดี
ร้อนๆเลยนะ
ข้าวต้มอีกแล้วเหรอ
ค่ะ ข้าวต้มนะจ๊ะ นี่มันอาจจะเปื่อยหน่อยนะเพราะว่ามัน3 วันแล้วล่ะ ช่วยกันหน่อยนะทานให้อร่อยนะจ๊ะ
คุณ
ว่า
ขอเป็นขนมปังได้ไหม
ได้ไงอ่ะแล้วข้าวต้มของฉันจะทำยังไงล่ะฮะ
โอ้ย <laughs> ไม่ยาก ทิ้งไว้ให้เย็นก่อนสิคุณ แล้วคุณก็เอามันไปรดน้ำกล้วยไม้คุณซะ <laughs> ถ้าทางปุ๋ยอินทรีย์อย่างดีเลยเนี่ยหมักมาหลายวันแล้วเนี่ย
โอ้ ทานเข้าไป
คุณพ่อคุณแม่คะนายพันมาหรือยังคะ
ยังจะลูก
เอ๊ะแล้วนี่มีอะไรให้นายพันทานหรือเปล่าคะเนี่ย
นี่ เมื่อวานลูกสั่งมันไปแล้วไม่ใช่เหรอให้ทานอะไรก่อนมา
ก็หนูเพิ่งโทรไปบอกเขาเมื่อกี้ว่าให้มาได้เลย หนูลืมไปว่าต้องไปคืนชุดอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวลูก มีจ้ะแม่มีข้าวต้มให้นายพันทาน
ข้าวต้มน้ำรดต้นไม้เนี่ยน้ำรดกล้วยไม้คุณนั่นแหละ
ใส่หมูสับเข้าไปก็น่าทานเองอะ
อุ้ย
ทำไมเหรอพูดอะไรฮะพูดใหม่ได้นะ
เอาก็คุณดูสิว่าจริงไหมเนี่ยดู
ฮะ ก็เดี๋ยวคุณไม่ต้องพูดเข้าใจไหม
ขออนุญาตครับผม
มาแล้ว นี่รู้ไหมว่านายบุรินทร์เขาไม่อยู่อะฉันเหนื่อยมากเลยอะต้องทำงานคนเดียวผู้พันก็ไม่เคยช่วยฉันเลยอะ
จะหาเรื่องไงฮะ
ไปเราไปหลังบ้านทำข้าวต้มกันไม่ต้องไปสนใจเร็วๆเข้า
ใจเย็นๆค่ะคุณพ่อนั่งลงก่อนเร็ว หงุดหงิดตอนเช้าไม่ดีนะคะ
แล้วนี่ตกลง เอาเสื้อไปคืนร้านไหนอะลูก
ก็ร้านของเพื่อนนายพันนะคะคุณพ่อรู้ไหมคะเขาไม่คิดเงินสักบาทเลยค่ะ
ไอ้ขี้โม้
อ้าวคุณพ่อ
พ่อไม่ได้ว่าลูก พ่อว่าไอ้พันมัน เอาไปไหนอะลูก
ไปดูพันนะคะให้ทานข้าวเร็วๆเพราะว่าเดี๋ยวโดนคุณแม่ใช้หนูไม่ได้ออกจากบ้านแน่เลยค่ะ
เดี๋ยว
ใส่หมูสับหรือยังคะแม่ มาเดี๋ยวหนูทำให้ดีกว่าค่ะคุณแม่ไปดูพันให้รดน้ำกล้วยไม้เร็วๆดีกว่าเนอะเพราะว่าหนูรีบอะค่ะ
หมูสับเนี่ยใส่แค่ปลายนิ้วก็พอแล้วนะอย่าใส่เยอะมันเลี่ยนและไข่ก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ล้อเล่นเหน่มอง พัน โอ้ยพันเธอนี่เก่งจริงๆเลยนะรดน้ำต้นไม้ก็เสร็จแล้วนี่ฉันจะบอกให้นะเธอเนี่ยสงสัยเคยเลี้ยงกล้วยไม้เก่าแน่เลยถึงได้คล่องแคล่วขนาดเนี้ย
ครับผมก็เคยช่วยเพื่อนมันเลี้ยงนะครับก็ที่บ้านเพื่อนมันมีต้นกล้วยไม้สวยๆงามๆหลายต้นเลยครับก็เอางี้นะครับเดี๋ยวไว้วันหลังผมเอามาฝากคุณนายสักต้นสองต้นดีไหมครับ
อุ้ยตายแล้วฉันขอบใจล่วงหน้านะพันทำไมเธอรู้ว่าฉันชอบกล้วยไม้ล่ะ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวเธอก็ไปล้างมือให้สะอาดแล้วก็ไปทานข้าวต้มนะคุณหนูอุ้ย ผู้กองอ่ะเขาตักข้าวต้มเผื่อเธอแล้วนะ
<laughs> ครับผมงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตไปล้างมือก่อนนะครับ
จ้าตามสบายเลย
แต่นี่เพื่อนเยอะจริงๆเดี๋ยวก็มีเพื่อนทำร้านเสื้อเดี๋ยวก็มีเพื่อนทำกล้วยไม้ จะมีเพื่อนอะไรอีกนะ นี่เลย
เป็นไงจ้ะลูก
เสร็จแล้วค่ะ
นี่แม่บอกแล้วใช่ไหมว่าให้ใส่หมูแค่ ปลายนิ้วก้อย
แค่นั้นจะไปพอได้ยังไงล่ะคะก็ใส่เยอะหน่อย
ตายแล้ว เยอะไปเห็นไหมจ๊ะลูก
หมูมันตกลงไปค่ะ
ไม่ได้โอ้ยอะไรกันหนักหนาเนี่ย
ล้างมือมาแล้วครับผม
อ่ะนั่งเลยพัน
อ๋อครับผม
โอ้
โอ้โหหมูมันเยอะแยะเลยนะเนี่ย
พันเดี๋ยวฉันออกไปรอข้างนอกนะ
นี่
ครับครับ
หมูเยอะแยะนี่มันไม่ดีนะเนี่ย เพราะว่าทานแล้วจะทำให้เธอเนี่ยขี้เกียจ
อ๋อครับ
แล้วมันจะอ้วนด้วยรู้ไหมจ๊ะ นะทานพอประมาณก็พอนะ มันอ้วน
<laughs>
<laughs>
น่าทานจังเลยครับโอ้โห
นะ
ฮะ
ฉันว่าเธอคงอย่าทานเยอะนะเช้าๆไม่ดีรู้ไหม
ครับครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
พอประมาณเนาะ
ครับเดี๋ยวท้องอืดกินเยอะนะ
จ้า ทานข้าวต้มกับวิญญาณไปก่อนนะวิญญาณ
ครับครับผมครับ อืม ขอบคุณครับผม
โอ้โห3 กล่องเลยเหรอทำไมมันเยอะแยะอย่างเงี้ย
ไม่เยอะหรอกครับผู้กอง ก็ผมซื้อมาฝากผู้กองด้วยครับอันนี้ครับ นี่ของผู้กองครับ ส่วนอันนี้นะครับของรัตนชาติครับ
ไว้กล่องหนึ่งอะ
อ๋อ อันนี้ของผมเองครับส่วนตัว ว่าแต่ผู้กองจะ เอาอะไรอีกบ้างครับเดี๋ยวผมไปซื้อให้
ไม่อะ
นะครับ
พันฉันว่าบ้านนายเนี่ยต้องเป็นเศรษฐีหรือไม่ก็เจ้าของร้านเนี่ยต้องเป็นเพื่อนนายใช่ไหม ทั้งหมดเนี่ยมันเกินเบี้ยเลี้ยงของนายทั้งเดือนเลยนะ เอางี้เดี๋ยวของคุณรัตนชาติเดี๋ยวฉันออกเองเพราะว่าค่าชุดเขาไม่ได้คิดฉัน
อ๋อ ไม่เป็นไรครับผู้กองผมออกเองได้
พันแต่ว่า
ไม่เป็นไรครับผู้กองผมออกได้จริงๆเอางี้สิครับถ้าเกิดว่าผู้กองอยากจะให้เงินผม ผมขอเป็น รอยยิ้มหวานๆอย่างนี้สัก ทีก็ยังดีไป
นายพัน ฉันบอกนายแล้วใช่ไหมว่าฉันเป็นผู้กองไม่ใช่เพื่อนเล่นนาย